พ่อใหญ่ฮีโน่ เจ้าเอารถไปเข้าศูนย์น่ะ เจ้าให้ผู้ใดไปนำ เห็นเด็กน้อยว่าไปสองคน
เอ้า ก็ไปกับจาวิทย์เท่านั้นตั๊ว สองคนแหม สิไปกับไผอีกซั่น
ไปซ่อมรถซื่อๆ นะ เจ้าก็พาลาวไปเนาะ
โอ้ย ลาวบ่ได้มีเวียกอีหยังยามนี้ ข้อยกลับไปบ้านลาวก็เห็นลาวนอนเล่นอยู่ตารางบ้านลาวหั่น นอนอยู่เปล ข้อยก็เลยชวนลาวไปนำ บ่มีหยังนี่ล่ะ ก็ไปพากันไปสำรวจแล้วก็ไปหาแนวอยากได้กินซื้อนั่นซื้อนี่แล้วก็กลับมาได้ล่ะ
เจ้าก็บ่เกรงใจลูกใจเมียเพิ่นเนาะ หาเมียเพิ่นอยากใช้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เวียกการเวียกงานเพิ่นเจ้าก็มาลากลาวไป
โอ้ย มันสิมาใช้หยังยามนี้เดี๋ยวนี้ มันจะมาคิดพ้อหยังยามนี้ อยู่ซื่อๆ มันก็นอนเล่นอยู่ตารางบ้านนั่น ดีสิตาย เฮาพาไปแล้ว เฮาก็พาไปกินข้าวกินน้ำ ไปซื้อกับข้าวกับน้ำ กลับมากินอยู่บ้านลาวอีก
แน่นะ ว่าบ่มีกิ๊กมีกักนะ
ไม่เกี่ยวหยังกับจารย์วิทย์บัดนี้ ฮะ ก็ไปซ่อมรถซื่อๆ นี่ แล้วก็กลับมาบ้านลาวนั่น
อย่าให้ข่อยฮู้เด้
โอ้ยเนาะ เรื่องอีหยังก็เชื่อมต่อเข้าหากันได้เบิด จะมันความสามารถพิเศษอีหลีวะ ถ้าเจ้าบ่เชื่อข่อย เจ้าโทรไปหาลาวเบิ่งไป เจ้าคุยกับลาวเลย
เออ สิโทรเบิ่ง
เพื่อนข่อยลาวดีแท้ ไว้ใจได้ บ่ต้องห่วง
ฮัลโหล
ฮัลโหล จารย์วิทย์บ่
เอ้า ว่าไงก็แม่เสี่ยว
อันเจ้าเห็นพ่อใหญ่ฮีโน่บ่ ลาวไปหาเจ้าอยู่บ่
โอ้ เออ อยู่นี่ละ อยู่นี่ละ
โอ้ อยู่พุ้นว่าติ เพราะว่าแม่นลาวไปหากิ๊กหากักซั่นดอก
โอ้ย เว้าไปทั่วได้ทั่ว จักกิ๊กจักกักอยู่ไส มันจะสองเฒ่าละนั่งจกตากันอยู่นี่ นี่ดอกกิ๊กกิ๊กกักกักนี่ เจ้าเว้า เจ้าเว้า เนี่ย
เออ คันลาวออกมานั่นบอกให้ลาวโทรหาข่อยแหน่เด้อ ข่อยสิฟ้าวไปซื้อของ เพราะว่าเห็นลาวบอกว่าสิพาไป
เออ เดี๋ยวสิบอกให้ดอก เดี๋ยวสิบอกให้ดอก
จะแม่นดีคักเพื่อนเจ้าหั่น ไว้ใจได้อีหลี